ช่างนนท์ฉวางครับ
ยังไงครับใบนี้ครับที่มาที่ไปพี่อ้อ
ที่มาที่ไปครับ
ทีมงานส่งข่าวมาว่าอยู่ที่พี่มนิตตัง ผมก็เลยตีรถจากกรุงเทพเนี่ย
พี่มัน
ไปมุ่งไปที่พี่มนิตเลย ไปถึงแขวนไว้หลังบ้านมันโดนแดดเผามันสีมันซีดหมดเลยนะสีมันจะขาวมันจะอะไรหมดเลยนะ
คือก่อนหน้านี้มันไม่ใช่สภาพนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
ก่อนหน้านี้คือเป็นกรงเก่า
ใช่กรงเก่า
กรงเก่าที่โดนแดดเลียใช้งานจริง แล้วก็โดนแดดเลียจนสีไม้
ใช่
ไม้ซีด
ใช่ใช่ใช่
ซีดไปหมดแล้ว
เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นไม้อะไร เราก็คุยกันราคากันจบผมก็ซื้อเสร็จผมก็ตีรถจากบ้านพี่มนิตไปบ้านช่างเชาเลย ไปถึงพี่เชาก็ใช้เครื่องขัดเลยป๊าดเลยแล้วน้ำลูบปึ๊ดพี่เชาก็บอกว่าเอ้ยพี่อ้อมันไม่ใช่หมากพลูนะผมว่ามันต้องไม้อื่นพี่เชาลอกเสร็จส่งมาให้แกเขียนลายแกก็บอกว่าเป็นไม้ประยุงก็เหมือนถูกหวยนะเจ้าของพี่มนิตยังโทรมาบอกว่าขายคืนผมไหม
มิตรภาพติดปีก